เบบี เบบี เบบีจ๋า เงยขึ้น จ๊ะเอ๋ อย่า อย่านะเบบี เบบี ใครจะคลอดลูก จ๊ะเอ๋ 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 ไหน ขอดูหน้าตาคนจะคลอดลูกหน่อยจ้ะ ยลโฉมหนึ่งรอบค่ะ ยลโฉมหนึ่งรอบค่ะ สวยค่ะลูก การจะคลอดลูกต้องเดินวนนะคะ ต้องเดินวนนะคะ การจะคลอดลูกจ้ะ